สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง แรงผลัก แรงยก แรงกด แรงทอร์ก แล้วก็ไจโร ถ้าถ้าเกิดเราไม่มีแบบฝึกหัดเราจะไม่เข้าใจกันที่สำคัญคือความปลอดภัยนะครับ ที่ผมพูดถึง แล้วก็ผมมีแบบฝึกหัดจากพี่สมศักดิ์ของเราครับผม
ครับ เราจะมาคุยถึงเรื่องแรงทั้งห้าแรงแต่ว่าใน ตอนนี้นะครับเราจะคุยเฉพาะสองแรงก็คือแรงที่เป็นแรง torque กับแรงไจโร ทั้งสองแรงเนี้ยผมมีแบบฝึกหัดที่จะทำให้เราสามารถแยกแรงสองแรงนี้ออกจากกัน อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ แบบฝึกหัดเนี้ย ต้องทำด้วยความระมัดระวังโดยเฉพาะแบบฝึกหัดที่ต้องทำกับเครื่องพารามอเตอร์นะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ของเราก็จะมีหนึ่งก็คือ ล้อจักรยาน สองก็คือเครื่องพารามอเตอร์แต่ข้อเตือนข้อควรระวังหรือว่าคำเตือนนะครับอันนี้คือในการทดสอบกับเครื่องพารามอเตอร์เนี่ยหนึ่งคือเราต้องยืนอย่างมั่นคงนะครับ สองเนี่ย การทดลองเนี่ยต้องลองแบบเบาๆก่อน อย่ารุนแรงเพราะว่าเดี๋ยวท่านจะล้มหรือว่าเอาไม่อยู่สามเนี่ยระวังผลกระทบจากแรงผลักเพราะว่าท่านอาจจะหน้าทิ่มได้ สิ่งที่ต้องเตรียมอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการแต่งกายนะครับ ก็คือเราจะต้องมีเรื่องของการใส่หมวกใส่ถุงมือ ใส่สนับเข่าสนับศอก ให้เรียบร้อยแล้วก็ บุคคลรอบข้างก็ต้องระวังด้วยนะครับแล้วก็สิ่งของที่อาจจะปลิวเข้าใบพัดได้เนี่ยก็ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ในการทดสอบเนี่ยต้องทำอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ ครับผมแล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยครับ
ครับ มีอุปกรณ์ทดสอบนะครับ ผมจะแสดงตัวอย่างให้ดู ในการทดสอบแรงของไจโรนะครับ ไม่เกี่ยวที่เราจะแยกเอาแยกแรงออกมา เดี๋ยวผมจะหมุนล้อให้ดูนะครับ ว่ามันมีลักษณะเป็นยังไง
อันนี้
เนี่ย
ในระหว่างที่หมุนล้อเริ่มหมุนเนี่ยอันนี้ล้อเนี่ยผมจะเอามาแทน ใบพัดนะครับ ขณะที่มันเกิดการหมุนเนี่ยมันเกิดไจโรแล้วแต่ยังไม่มีเอฟเฟกต์ คุณหนุ่ยทดลองยกขึ้นยกลง
ครับ
ยกขึ้นยกลงเออมันเกิดอะไรไหม
ไม่มีอะไรเลยครับปกติดีครับ
ไม่มีอะไรเลยลองเออสไลด์ซ้ายสไลด์ขวาดู
ครับ ไปทางซ้ายนะครับ
เออ สไลด์เฉยๆยังไม่ต้องไม่ต้องก้าวเดินหน้าถอยหลังเออ
อ่าอ่า อ่าครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ปกติดี
โอเค ทีนี้ เราจะทำให้มันเกิดแรงไจโรก็คือการเปลี่ยนแกนแกนหมุนเนี่ยลอง หงายขึ้นแล้วคว่ำลงนี่
ครับ เดี๋ยวผมต้องใช้สองสองมือประคองนะครับ จะได้นิ่ง ครับ
อ่าจะลองคว่ำก่อนหรือหงายก่อน
โอเค อ่าผมจะลองอ่าจากหงายไปคว่ำนะครับ ครับมันมีแรงครับมันมีแรงต้านอยู่ มันบิดตัวอยู่ครับเนี่ยบิดตัวอยู่
โอเค
ครับ
อาจจะคว่ำไปหงาย
อ่าจากคว่ำนะครับ
ไปหงาย
อ่า อ๋อถ้าเกิดคว่ำแล้วไปหงายนะครับแรงมันจะมากระทำบิดไปก็ด้านหนึ่งครับ แต่ตอนนี้ตอนนี้มันหมุนทางด้านซ้ายอยู่รู้สึกว่ามันมันบิดตัวไปทางทางซ้ายครับ มันบิดตัว
ทีนี้ แรงอ่านทิศทางต่อไปก็คือลองแบบ หมุนซ้ายกับหมุนขวาหมุนซ้ายหมุนขวา
โอเคหมุนซ้ายหมุนขวา ครับ เหมือนกันครับขืน
มันขืนใช่ไหม
ก็คือฝืนแรงครับฝืนแรง
ทีนี้ ในบททดสอบเนี่ยหลายคนยังเข้าใจผิดว่าแรงไจโรเนี่ยมันเกิดได้เฉพาะ แนวที่ขนานกับโลกเท่านั้น
ครับ
ผมอยากให้คุณลองเปลี่ยนแกนดูลองหมุนในแนวสี่สิบห้าองศาหยุดก่อนก็ได้
ครับ
อ่าแล้วหมุนในแนวสี่สิบห้าองศา
อย่างนี้นะฮะ
อ่า
โอเค
แล้วก็ทำทดสอบเหมือนเดิมก็คือลองสไลด์ลองอะไรดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นไหม
ครับ แล้วลอง ไม่มีครับปกติครับผมก็ผมยังอยู่อย่างนี้นะ
อยู่ในท่าเดิม
ครับ
อ่าโอเคเดินไปไหนก็ได้ก็ท่าเดิมทีนี้
ครับ
ลองเปลี่ยนแกนดูลองเปลี่ยนแกนหมุนมุมของแกนหมุนดู
ครับ
ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไหมเกิดเหมือนเดิมใช่ไหม
อ๋อ ครับใช่ครับมันมีแรงฝืนอยู่
อ่า
ครับมีแรงฝืนอยู่ครับ
ครับตัวเนี้ยมันจะเป็นการแยกแรง ไจโรเนี่ยออกจากแรง torque เพราะว่าอันเนี้ย ไม่มีเครื่องยนต์เลย
ครับ
มันจะเห็นชัดว่าอะไรคือ ไจโรและไจโรมันมันเกิดเมื่อมีการหมุนฉะนั้นใบพัดของพารามอเตอร์เนี่ยมันเกิดไจโรอยู่แล้ว
ครับ
เพียงแต่ว่ามันจะเกิดเอฟเฟกต์หรือไม่เนี่ยนักบินเป็นผู้กระทำเพราะฉะนั้น แรงไจโรเนี่ยเราสามารถกำจัดได้ด้วยการไม่เปลี่ยนแกน
ครับ
ถ้าเราเปลี่ยนแกนเมื่อไหร่เราโดนทันทีเพราะฉะนั้นนักบิน take off เนี่ย จะต้องไม่เปลี่ยนแกน
ครับในใน
หรือเปลี่ยนแกนให้น้อยที่สุด
ครับในความเข้าใจของของนักบินต้องต้องต้องเข้าใจอะไรบ้างครับไม่ไม่เปลี่ยนแกนในที่นี้หมายถึงเปลี่ยนแกนลักษณะ
คว่ำหงาย
ยะคว่ำหงาย
หรือว่าเปลี่ยนเป็นซ้ายขวา
ครับแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่เป็นไรครับขึ้นลงเฉยไม่เป็นไรเมื่อไหร่ที่เปลี่ยนแกนอย่างนี้
เออ วิ่ง เกิดทันที
เกิดเอฟเฟกต์ทันทีครับ
เอฟเฟกต์จากไจโรทันที
ครับ ใช่ครับเอฟเฟกต์ก็คือเกิดจากการเปลี่ยนแกน
นะครับการทดสอบเนี่ยเราใช้ล้อเนี่ยมันจะมีบางคนอาจจะมีข้อโต้แย้งอีกว่ามันไม่มีแรงผลัก
ครับ
แน่นอนเพราะว่าผมไม่ต้องการแรงผลักเพราะว่าผมต้องการแยกเฉพาะไจโรออกมา
ครับ
แต่ถ้าอะไรที่คุณไปทดสอบกับเครื่องพารามอเตอร์
ครับ
มันจะมีแรงผลักมาผสมด้วย
ครับอย่างนั้นก็เอ่อก็ต้องมาทดสอบต่อว่าเราจะเอ่อ
ใน อี พี ต่อไปเราจะทดสอบว่าว่ามันมีแรงผลักยังไง
ครับ ครับ
นะครับทีนี้ ตอนนี้เราได้แรงไจโรแล้ว
ครับ
ต่อไปเรามาทดสอบเรื่องของการ torque หรือแรงบิดของเครื่องยนต์ดูครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับ
ครับ ครับเรื่องแรง torque ครับ ไป
ครับตอนนี้เราก็พร้อมแล้วครับที่จะทดสอบแรงบิดของเครื่องนะครับ โดยเราจะทดสอบกับพารามอเตอร์นะครับแล้วก็เมื่อกี้ผมได้พูดถึงเรื่องคำเตือนไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เรากำลังเล่นอยู่กับเครื่องยนต์ที่มีใบพัดนะครับอ่ะสตาร์ทเครื่องได้เลยครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวอ่ะ
โอเคตอนนี้ ตอนนี้นักบินก็พร้อมแล้วครับที่จะทดสอบ แรง torque หรือแรงบิดนะครับนักบิน พร้อมเอาเร่งเครื่อง แบบรุนแรงหน่อยปึ้นปึ้น โอเค จากการที่เราให้นักบินทดสอบเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ชัดว่า แรง torque นี่คือการมันมันจะทำให้ บิดบึ้นบึ้นคือเป็นบิดในแนวนี้อย่างเดียวเลย นะครับเพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะแยก torque ออกจากไจโรก็คือเราจะเห็นชัดว่าเวลา นักบินเร่งเนี่ยมันจะเกิดบึ้นบึ้นในแนวนี้เพราะนั้นเวลายืนเนี่ยยืนให้มั่นคงแล้วก็ อย่าก้มอย่าเงยยืนขนานโลก เราเร่งเครื่องดูแต่ว่าถ้าเราฝืนมันมาก เราจะไม่ได้รับความรู้สึกเพราะนั้นเราต้องหย่อนหย่อนนิดๆให้เครื่องมันทำงาน ที่มันจะกระตุกเราแต่ถ้าเราฝืนไว้มันจะไม่กระตุกเพราะว่าบางทีเพราะว่าแรงตัวเนี้ยมันไม่เยอะมากที่ผมบอกว่าแรง torque เนี่ยมันมีอยู่นิดเดียวแล้วมันมีแรงเฉพาะตอนที่เรากระตุกเครื่องเท่านั้นเองในขณะที่เครื่องเดินรอบเสมอเนี่ยไม่ว่าจะรอบเบาหรือรอบค่อยเนี่ย แรง torque เนี่ย มันเกิดนิดเดียว ก็สรุปว่าตอนนี้ torque กับ ไจโรเนี่ยเราสามารถแยกการกระทำของมันได้อย่างเด็ดขาด แล้วแยกออกจากกันเลยจากการทดสอบที่ผมให้ทดสอบนะครับอย่าลืมนะครับว่า สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ามือคำ สิบมือคำไม่เท่าทำเองเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องทดสอบและถึงถึงจะรู้ว่ามันมีแรงอย่างไรบ้างในการ ที่มันจะกระทำกับเราต่อไปเนี่ย เราจะมีแบบทดสอบอย่างอื่น ขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นติดตามนะครับว่าเราจะทำอะไรให้คุณดูอีกใน อี พี ต่อไปสำหรับการทดสอบเมื่อกี้นะครับ อยากให้นักบินทุกคนเนี่ยได้ทดสอบแล้วก็ได้ผลอย่างไรเนี่ยครับเข้ามาคอมเมนต์ในใน YouTube ได้เลยนะครับเพื่อเป็นการแชร์กันนะครับว่า สิ่งที่เราได้ทำเนี่ยมันได้ผลไหมครับขอบคุณครับ
ขอให้ท่านผู้ชมกดช่วยกดไลค์กดแชร์ข้อความมาติชมได้เลยครับ เรายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เปิดกว้างนะครับ พารามอเตอร์ทั้งประเทศรักกันครับ สุดยอดครับ เจอกันครับ คลิปหน้า